โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วหนอ พี่ขอลา ลวง พบพี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย ขอลา แล้ว เจ้าแก้วก็ สุม เอ่ย เอ่ย พี่ นี่รักเจ้าหนอ ขวัญตาเรียม จะหาไหน มาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอ่ย หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นคล้ายคลายเจ้าสู่ของเรียมเอ่ย หอมกลิ่นกลุ่นคลัน หอมนั้นยังบ่เลย เนื้อหอมสามเชยเอ่ยเรา ละนา เนื้อหอมสามเชยเอ่ยเรารักกันหนอ รักกันหนอ รักกันหนอ